เสร็จแล้วครับ หน้าไม้ยิงปลา สองตัว เสร็จเสร็จสมบูรณ์ พร้อมส่ง ปีกนกฝังใน ด้ามยาว ด้ามยาวร้อย หกสิบ ปากแก้มตัวนี้ ใบโพ ไม้มะฮอกกานีหนึ่งตัว นี่ไม้มะลิด ไม้มะลิดกับ กระพี้ ไก่กล่องทั้งคู่นะ ไก่กล่อง มีเซฟ อันนี้ก็มีเซฟ ไก่สแตนเลส ไก่กล่องสแตนเลส อันนี้ก็ฝังใน ปีกนกฝังใน ใบโพเหมือนกันฮะ ประทับบ่าปะแก้ม ฝั่งนี้เป็นใบโพ ไก่กล่องสแตนเลส เสร็จสมบูรณ์สองตัว อันนี้เจ้าของใช้เอง <laughs> อันนี้กินปลามาเป็นพันตัวละ <laughs> ด้ามไม้สัก